เดี๋ยววันนี้เรามาฟังคดีสั้นๆกันสักคดีนะคะ ก่อนเล่าเดี๋ยวป้าอุ้มจะให้คุณผู้ฟังที่เป็นผู้ชายที่เป็นนักผจญภัยรักธรรมชาติรักสายลมแล้วก็แสงแดดเนี่ย ลองนึกภาพทริปในฝัน ทริปวันหยุดสั้นๆกับกลุ่มเพื่อนที่คุณรัก ไปว่ายน้ำไปโต้คลื่นใต้แสงแดดบนชายหาดในบาฮาแคลิฟอร์เนียในเม็กซิโกได้ยืดเส้นยืดสายตั้งแคมป์ไฟกางเต็นท์นอนริมชายหาดเปิดเพลงขับกล่อมในวันที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวสำหรับคนที่ชอบสายนี้คงจะมีความสุขมาก แต่สำหรับชายสามคนนั้นมันแตกต่างไปค่ะไม่มีใครคิดว่าคืนนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตของชายทั้งสามคนไปตลอดกาล คดีนี้เกิดขึ้นกับสามหนุ่มที่ตัดสินใจออกจากความวุ่นวายในบ้านเกิดไปท่องเที่ยวไกลสุดขอบประเทศเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติแต่กลับต้องเจอเรื่องเลวร้ายแบบที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อนค่ะ ชายหนุ่มทั้งสามคนมีชื่อว่าเจค โรบินสัน แคลลัม โรบินสัน และก็แจ็ค หรือว่าคาร์เตอร์ โรด พวกเขาพากันไปท่องเที่ยวตามประสาชายหนุ่มแต่พวกเขาก็หายตัวไปในทริปการเดินทางท่องเที่ยวเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ และต่อมาก็พบว่าพวกเขาถูกฆาตกรรม ถูกยิงที่ศีรษะ แล้วก็ถูกทิ้งไว้ในบ่อน้ำร้างที่ลึกมาก เรื่องนี้ไม่ใช่คดีโจรปล้นธรรมดา เพราะจากการสืบสวนมีผู้หญิงวัย ยี่สิบสาม ปีคนหนึ่งถูกตั้งข้อหาว่าเป็นคนจุดชนวนทำให้เกิดเหตุการณ์สยองครั้งนี้ชื่อของเธอคือ แอรี่ หรือว่าอารี จีเซล ซินวารายา หากมองดูผิวเผินภายนอกหญิงสาวหน้าตาธรรมดาธรรมดาสวมแว่นตาราวกับเด็กเนิร์ดคนนี้ ผู้คนอาจจะมองว่าเธอไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร แต่บทสรุปกลับสะเทือนใจแล้วก็ทิ้งคำถามไว้ในใจของผู้คนค่ะ ทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหรือทำให้ถึงกับต้องฆาตกรรมคนไปถึงสามชีวิต ก่อนอื่นป้าอุ้มจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับบุคคลในเรื่องนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้รู้จักได้เข้าใจตัวผู้คน เราก็จะเข้าใจวิถีชีวิต เข้าใจแรงกระตุ้น แล้วก็เข้าใจเหตุการณ์และสถานการณ์ค่ะ สำหรับใครหลายๆคน เคสนี้อาจจะมีประโยชน์เพื่อที่เราจะสามารถป้องกันตัวได้ดีขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับชายหนุ่มนักท่องเที่ยว นักผจญภัยทั้งสามกันก่อนนะคะ เจค มาติน โรบินสัน แล้วก็แคลลัม ไรอัน โรบินสัน ทั้งสองเป็นพี่น้องชาวออสเตรเลีย อายุประมาณ สามสิบ แล้วก็ สามสิบสาม ปี ทั้งคู่มาจากรัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย ตัวของแคลลัมนั้นได้ย้ายไปสหรัฐอเมริกาเพื่อไปเล่นลาครอสในระดับวิทยาลัย และต่อมาพวกเขาก็ได้เล่นกีฬาชนิดนี้เป็นอาชีพค่ะ ลาครอสเป็นกีฬาประเภททีมที่ผู้เล่นใช้ไม้ที่มีตาข่าย เพื่อรับแล้วก็ส่งลูกแล้วก็ยิงลูกบอลเข้าประตูฝ่ายตรงข้าม กฎกติกาก็จะมีส่วนคล้ายๆกับฟุตบอลอยู่บ้างนะคะ เพียงแต่ไม่ได้ใช้เท้าในการรับแล้วก็ส่งลูกบอล ลาครอสมีต้นกำเนิดจากชนพื้นเมืองอเมริกาค่ะ เดิมทีรู้จักกันในชื่อสติ๊กบอล แม้ว่าเขาจะเป็นนักกีฬาอาชีพในสหรัฐอเมริกา แต่จากการที่เพื่อนของเขาได้เล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเธอหมายถึงตัวแคลลัมเนี่ยนะคะ มีเป้าหมายใหม่ค่ะ คือการย้ายกลับไปอยู่ออสเตรเลีย เมื่อเธอได้ถามเขาว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาคืออะไร เขาก็ตอบเพียงว่าเขาอยากกลับไปบ้านที่ออสเตรเลีย เพื่อไปเลี้ยงดูครอบครัวและใช้ชีวิตและก็เติบโตที่นั่นเพื่อนของเขายังเล่าให้ฟังต่อไปว่าพวกเขาชอบท่องเที่ยวและโต้คลื่น รวมถึงทำงานและใช้ชีวิตที่มีอิสรภาพ ทั้งสองคนสองพี่น้องเนี่ยเป็นคนที่คนรอบข้างรัก แล้วก็ชื่นชมในจิตวิญญาณนักผจญภัยของพวกเขาทั้งคู่ค่ะ เพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวของเขาเล่าว่าทั้งคู่ชอบโพสต์ภาพทริปท่องเที่ยว การไปตั้งแคมป์ และก็ภาพมิตรภาพแบบที่คนไปท่องเที่ยวด้วยกันมักจะมีให้กันครั้งนี้พวกเขาเดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อไปโต้คลื่นในบาฮา แคลิฟอร์เนีย ส่วนชายหนุ่มอีกรายมีชื่อว่าแจ็ค คาร์เตอร์ โรด เขามักจะถูกเรียกสั้นๆว่าคาร์เตอร์ค่ะ เขาเป็นชายชาวซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาวัยก็ประมาณ สามสิบ ปีนะคะ เขาเป็นเพื่อนที่ร่วมเดินทางร่วมทริปมากับสองพี่น้อง คาร์เตอร์กับเพื่อนสองพี่น้องคู่นี้ พวกเขาได้รู้จักกันตอนที่แคลัมเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่โอเชียนบีชซึ่งคาร์เตอร์เคยไปที่นั่นแล้วก็ได้รู้จักกันจนกลายมาเป็นเพื่อนชาวต่างชาติที่คบกัน ถึงแม้ว่าพี่น้องทั้งสองคนจะมาจากออสเตรเลียก็ตาม ตัวคาร์เตอร์นั้นเขาอาศัยอยู่ในพอยต์โลมา เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพอยต์โลมา นาซารีนในปี สองพันสิบสี่ คาร์เตอร์เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วค่ะ เขาคือคนที่เพื่อนๆและก็คู่ครองของเขาต่างก็บอกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดี รักการผจญภัย และมักจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ชอบเดินทางไกลเพื่อไปโต้คลื่นร่วมกัน ตอนที่ได้ยินข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับเขา ครอบครัวแล้วก็คนรักของพวกเขาต่างก็พากันช็อกแล้วก็ทำใจไม่ได้เมื่อได้ยินข่าวนี้ค่ะ ส่วนพ่อและแม่ของโรบินสันเดินทางไปโอเชียนบีชหลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมแล้วก็ได้ขึ้นกล่าวแถลงการณ์ที่มีข้อความอันน่าสะเทือนใจต่อสื่อมวลชน พวกเขากล่าวว่าสหรัฐอเมริกากลายเป็นบ้านหลังที่สองของแคลัม และชุมชนในโอเชียนบีชก็ดูเหมือนจะให้การต้อนรับนักลาครอสมืออาชีพผู้นี้เป็นอย่างดี เดบรา โรบินสันแม่ของเขาบอกว่าแคลลัมเป็นคนที่มีบุคลิกน่ารัก แล้วก็มีชีวิตชีวามาก เดบราบอกว่าแคลลัมเคยเล่นกีฬาชนิดนี้ให้กับออสเตรเลียในการแข่งขันลาครอสชิงแชมป์โลก นอกจากจะเล่นกีฬาแล้วเขามักจะแบ่งเวลาเพื่อไปฝึกสอนเด็กๆค่ะ เขามักจะไปสอนผู้เล่นรุ่นเยาว์อยู่เสมอ ในขณะเดียวกันเจคก็กำลังศึกษาต่อด้านการแพทย์ และเขาก็มีแผนที่จะเข้าทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอีกไม่นานข้างหน้า ครอบครัวของเขาบอกว่าเขาชอบวิ่ง ชอบว่ายน้ำ แล้วก็ชอบไปชมเทศกาลดนตรีแล้วก็คอนเสิร์ตแสดงสด เจคเป็นคนร่าเริง อ่อนโยน และมีเมตตา เดบล่าแม่ของเขายังได้กล่าวต่อไปอีกว่า พวกเขามักจะโพสต์ภาพของทริปที่พวกเขาไปท่องเที่ยวเสมอทีนี้เรามาดูในส่วนของคดีนี้กันค่ะ คดีนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากเกิดความผิดปกติ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าชายทั้งสามคนหายตัวไป โดยครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นพวกเขาก็คือตอนที่พวกเขาโพสต์ภาพขณะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ และหลังจากนั้นก็ถูกแจ้งว่าหายตัวไป ทีนี้เรามาย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่พวกเขาเดินทางมาถึงบาฮาแคลิฟอร์เนียตอนนั้นเป็นช่วงเริ่มต้นของการเดินทางที่โชคร้ายของพวกเขาค่ะ แคลลัมได้โพสต์รูปภาพรถกระบะเชฟโรเลตโคโลราโดสีขาวของเขาที่ด้านหลังรถเต็มไปด้วยอุปกรณ์ รถของเขาจอดอยู่บนพื้นทราย พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพว่า และมันก็เริ่มต้นขึ้น คาร์เตอร์โรด แล้วก็สองพี่น้อง แคลลัม แล้วก็เจค โรบินสันถูกแจ้งว่าหายตัวไปหลังจากที่พวกเขาไม่ได้เข้าไปพักที่ Airbnb ซึ่งเป็นที่พักที่พวกเขาจองไว้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เหล่าบรรดาเพื่อนๆ แล้วก็เจ้าของที่พักก็ยังไม่มีใครเอะใจสงสัยอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนั้นใครๆก็คิดว่าบางทีพวกเขาอาจจะเปลี่ยนแผน หรือไม่ก็อาจจะหลงทาง แต่เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางมาถึงที่พักในภายหลังแน่ๆ ไม่มีใครคาดคิดในแง่ร้ายเลยค่ะเพราะก่อนหน้านั้นชายทั้งสามคนได้ใช้เวลาอยู่ที่ซานมิเกล ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาไปเล่นเซิร์ฟอย่างสนุกสนาน และภาพที่พวกเขาโพสต์มันก็ไม่ได้มีอะไรดูผิดปกติเลย แต่พอเวลาผ่านไปทั้งสามคนก็ยังเงียบ ไม่มีสัญญาณใดๆจากพวกเขา พวกเขาติดต่อไม่ได้ มันเงียบจนทุกคนเกิดลางสังหรณ์ สัญญาณทุกอย่างบ่งชี้ว่านี่มันไม่ใช่แค่เพียงการหายตัวไปชั่วคราว เพราะว่าพวกเขาหลงทางอย่างแน่นอนดังนั้นในวันพุธที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เดบรา โรบินสัน แม่ของสองพี่น้องคู่นี้ ก็ได้โพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดียเพื่อขอให้ช่วยกันตามหาลูกชายของเธอ โดยเธอบอกว่าเธอไม่ได้รับข่าวคราวจากพวกเขาเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เดบราได้เขียนบน เฟซบุ๊ก ตามรายงานของ The Australian ว่า ติดต่อใครก็ตามที่เคยเห็นลูกชายสองคนของฉัน พวกเขามีกำหนดจะเข้าที่พักที่จองที่ Airbnb ในโรซาริโตหลังจากไปตั้งแคมป์สุดสัปดาห์ แต่พวกเขาก็ไม่มา ทั้งสามถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่จุดเล่นเซิร์ฟ เค สามสิบแปด อันนี้เป็นตามรายงานตามรายละเอียดที่โปสเตอร์ได้ระบุไว้นะคะโดยโปสเตอร์คนหายนี้ครอบครัวได้แจกจ่ายไปที่ surfer dot com ซึ่งตอนนั้นแคลลัมก็ไม่ได้กลับไปทำงานด้วยนะคะ คดีนี้จึงถูกตั้งเป็นคดีบุคคลสูญหายค่ะ หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รีบออกค้นหาตัวเขาในทั่วๆบริเวณที่พบเห็นพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ต่อมาในวันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ศพของชายทั้งสามคนก็ถูกพบว่าอยู่ใต้บ่อน้ำที่ลึกถึง ห้าสิบ ฟุต ที่เมืองซานโตโทมัส รัฐบาฮากาลิฟอร์เนีย ซึ่งในภายหลังเจ้าหน้าที่ก็ได้ทราบว่าร่างของพวกเขาที่ถูกพบในบ่อน้ำนั้น มันอยู่ห่างจากจุดที่พวกเขาถูกฆาตกรรมไปเพียงแค่สี่ไมล์ซึ่งที่นั่นเป็นจุดสุดท้ายที่พวกเขาไปตั้งแคมป์ไฟกันค่ะ ก่อนที่จะหายตัวไปจากจุดนั้น เจ้าหน้าที่จึงได้เชื่อว่านั่นเป็นจุดเกิดเหตุ ผลจากการชันสูตรพลิกศพพบว่าพวกเขาทุกคนถูกยิงที่ศีรษะ นอกจากนั้นภายในบ่อน้ำร้างแห่งนั้นยังพบศพชายปริศนาอีกหนึ่งศพ ซึ่งเป็นชายปริศนาคนที่สี่ที่อยู่ในบ่อน้ำเดียวกันด้วย แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าการตายการเสียชีวิตของชายปริศนาคนที่สี่เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมของชายหนุ่มทั้งสามคนนะคะ เพราะว่าชายปริศนาคนที่สี่นั้นเขาเสียชีวิตมาเนิ่นนานแล้วก่อนหน้าชายทั้งสามคนแต่เรื่องนี้ป้าอุ้มก็สงสัยนะคะ อันนี้เป็นความสงสัยของตัวป้าอุ้มเองนะคะ สงสัยว่าคนร้ายที่ก่อเหตุกับชายปริศนาคนที่สี่อาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกับที่ฆาตกรรมสองพี่น้องและเพื่อนของเขาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เหมือนกับว่าเคยนำศพของคนมาทิ้งที่บ่อน้ำแล้ว แล้วก็ไม่มีใครมาพบศพ การก่อเหตุครั้งนี้ก็เลยนำศพมาทิ้งยังจุดเดิม อันนี้ป้าอุ้มแค่สงสัยเฉยๆนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงในคดี ทีนี้กลับมาที่คดีสองพี่น้องและเพื่อนของเขาค่ะตามข่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจพบร่องรอยอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำด้วยนะคะ อาจจะเป็นร่องรอยของการต่อสู้หรือว่าร่องรอยของการที่คนร้ายลากร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยมายังจุดนั้น รวมถึงยังพบปลอกกระสุนแล้วก็คราบเลือดด้วยค่ะตอนแรกตำรวจก็ไม่แน่ใจว่าคนทั้งสามคนใช่คนที่ถูกแจ้งความว่าหายตัวไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าร่างนั้นค่อนข้างจะย่อยสลายไปมากแล้วค่ะ แต่ว่าในตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีคดีอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับคนหายสามคนอีกนะคะ เจ้าหน้าที่จึงคิดว่านี่คงจะเป็นบุคคลที่ถูกแจ้งว่าสูญหายไปแน่ๆ แม้ว่าร่างนั้นจะยังไม่ได้ถูกทำการชันสูตรพลิกศพเพื่อยืนยันตัวตนก็ตามเมื่อพบร่างของพวกเขาแล้วจากนั้นก็ต้องสืบหาหลักฐานย้อนกลับไปยังจุดที่พวกเขาถูกพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เจ้าหน้าที่ขับรถไปยังถนนใกล้กับบริเวณที่ทั้งสามคนตั้งแคมป์ ซึ่งนักข่าวที่ไปตามทำข่าวด้วยบอกว่าที่นั่นอันตรายมาก เมื่อไปถึงที่นั่นเจ้าหน้าที่พบเต็นท์ร้างสามหลัง พร้อมกับซากกองไฟที่ถูกจุดจนมอดไหม้ไปแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการเก็บหลักฐานต่างๆที่พบในที่เกิดเหตุนะคะ เอาล่ะค่ะ ฟังมาจนถึงครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้มีใครง่วงบ้างไหมคะ หากคุณง่วง พักจิบชาหรือว่ากาแฟสักแก้วนะคะ จิบชาหรือกาแฟสักนิด จากนั้นเราก็มาฟังกันต่อเลยค่ะทีนี้ย้อนกลับมาที่เพื่อนสนิทของแคลลัมที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ เฮลี่ เจคอบ บอกว่าเธอได้พบกับแคลลัมเพื่อนสนิทของเธอในเช้าวันที่เขาจะออกเดินทางไปเม็กซิโก ทริปนั้นก็เหมือนกับทริปปกติของเพื่อนที่ชอบออกไปเที่ยวผจญภัยแบบนั้น แต่ว่าหลังจากที่เขาเงียบหายไป เธอก็รู้สึกได้ในทันทีว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแน่ๆ เพราะเธอไม่ได้รับข่าวคราวจากเขาเลย ในระหว่างการเดินทางของเขา ปกติเขาจะส่งข่าว เขาจะโพสต์ภาพ เขาจะอัปเดตให้เธอรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนไปที่ไหนบ้าง เธอเล่าว่าฉันไม่ได้ยินข่าวอะไรจากเขาเลย และตอนนั้นแม้แต่แม่ของเธอก็ยังถามเรื่องนี้ค่ะแม่ของเธอถามเธอว่าเธอได้ยินข่าวอะไรจากพวกเขาบ้างหรือเปล่า ตอนนั้นทำให้เธอเองก็นึกสงสัยว่านี่เขาโกรธอะไรเธอหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆเขาเงียบหายไปเฉยๆในตอนนั้น เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอคิดว่าเขาคงโกรธเธอเรื่องอะไรสักอย่าง เพราะมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างดูไม่ถูกต้อง ทีนี้กลับมาที่เจ้าหน้าที่นะคะ จากการสันนิษฐานของตำรวจ ตำรวจเชื่อว่าสองพี่น้องโรบินสันแล้วก็คาร์เตอร์เพื่อนของเขาเนี่ยคงจะถูกซุ่มโจมตีที่บริเวณที่พวกเขาตั้งแคมป์ของพวกเขาในบาฮาแคลิฟอร์เนียที่อยู่ใกล้กับเอนเซนาดา นอกจากนั้นตำรวจยังบอกว่าพบปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ และในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ค่ะ ส่วนสาเหตุที่สามารถจับกุมคนร้าย หรือว่าผู้ต้องสงสัยได้อย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มืดแปดด้านนะคะ ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุคือใครที่เจ้าหน้าที่จับได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่พบว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งของเหยื่อหายไปค่ะ ซึ่งมือถือเครื่องนั้นเป็นของคาร์เตอร์ เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่เอาไปหลังจากปล้นทรัพย์แล้วก็ฆาตกรรมแล้ว จากนั้นจึงฉกมือถือของเหยื่อไป ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเฝ้าติดตามรอดูสัญญาณโทรศัพท์ของเหยื่อค่ะ ว่าจะถูกเปิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนั้นมือถือถูกปิดนะคะ พวกเขาจึงจับสัญญาณของมือถือไม่ได้และในที่สุดตำรวจก็ได้เข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ค่ะ ในขณะที่หญิงสาวที่ชื่อว่าแอรี่คนนี้เปิดโทรศัพท์มือถือของคาร์เตอร์ขึ้นมาอีกครั้ง ส่งผลให้โทรศัพท์ส่งสัญญาณไปยังเสาสัญญาณมือถือที่อยู่ใกล้เคียงกับโทรศัพท์มากที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทราบจุดที่คนร้ายอยู่ เจ้าหน้าที่บอกว่าผมบอกได้เลยว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่าการก่อเหตุครั้งนี้จะต้องเป็นฝีมือของเธอผู้นี้เธอมีชื่อว่าแอรี่หรือว่าอารีจีเซลซินวารายา เธอเป็นหญิงสาวชาวเม็กซิโกวัย ยี่สิบสาม ปี หลังจากรวบตัวเธอมาได้เจ้าหน้าที่ตำรวจรามิเลสบอกว่าหลักฐานที่พบพร้อมกับเต็นท์ที่ถูกทิ้งร้างมีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยและรายละเอียดย่อๆในตอนที่เกิดเหตุก็ถูกเปิดเผยภายหลังจากที่แอรี่ได้รับสารภาพในภายหลังนะคะ เธอเล่าว่าเธอได้พบกับพี่น้องตระกูลโรบินสันแล้วก็คาร์เตอร์โหลดโดยบังเอิญตอนนั้นเธอเห็นรถกระบะที่พวกเขาขับอยู่แอรี่เธอเป็นชาวบาฮาแคลิฟอร์เนียเธออาศัยอยู่ที่นี่ตอนนั้นเธอเดินทางมาถึงปุนตาซานโฮเซในเอนเซนาดาในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเธอได้พบกับคาร์เตอร์แล้วก็สองพี่น้องครอบครัวโรบินสัน เธอจึงเดินเข้าไปหาทำทีไปติดต่อพูดคุยกับชายทั้งสามคน เธอคุยกับกลุ่มนักท่องเที่ยวโชคร้ายที่บริเวณชายหาดพุนตาแซนโฮเซ และจากการเข้าไปพูดคุยทักทายเธอก็ได้สำรวจเห็นว่าพวกเขามีโทรศัพท์ดีๆ และเธอก็ยังมองเห็นล้อรถกระบะของพวกเขาเป็นล้อรถที่ยังใหม่เอี่ยม หลังจากคุยทักทายกันพอเป็นพิธี เธอก็กลับมาบอกกับเฮซุสเจราโดกาเซียโคตา แฟนหนุ่มของเธอในขณะนั้น เธอบอกแฟนหนุ่มว่าให้ไปเอาโทรศัพท์ดีๆ แล้วก็ยางรถดีๆคันนั้นมาให้ฉันสำหรับเปลี่ยนยางรถกระบะของฉันดังนั้นในคืนนั้นระหว่างเวลาสี่ทุ่มถึงตีสอง เฮซุสหรือที่รู้จักกันในชื่อเอลเคกัส แล้วก็พี่ชายของเขา อิริเนโอ ฟรานซิสโก กาเซีย มอนตาโย และอันเจล เฮซุส เลออน อากิเลล่า ชายคนที่สามก็ได้ขับรถไปที่พุนตาแซนโฮเซ ที่นักเล่นเซิร์ฟทั้งสามคนกำลังตั้งแคมป์อยู่หลังจากไปถึงพวกเขาก็ได้ไปสังหารคาร์เตอร์ แล้วก็พี่น้องครอบครัวตระกูลโรบินสัน เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่าหลังจากนั้นคนร้ายจึงขโมยทรัพย์สินแล้วก็รถกระบะของเหยื่อไป เจ้าหน้าที่ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ในเดือนกรกฎาคมนะคะว่าฆาตกรต้องการขโมยรถกระบะของเหยื่อเป็นหลัก เพราะว่าต้องการยางรถยนต์เพื่อนำไปให้แฟนสาวของฆาตกรที่ชื่อว่าแอรี่และตำรวจยังได้บอกอีกว่าหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคือเจซุสและก็พี่ชายของเขาแล้วก็ผู้สมรู้ร่วมคิดอีกหนึ่งรายนั้นเป็นผู้ลงมือยิงแล้วก็เป็นผู้ที่นำศพของเหยื่อไปทิ้งที่บ่อน้ำแอรี่หรือว่าอารีจีเซลตอนที่เธอถูกตำรวจรวบตัวนั้นเธอได้โยนถุงยาบ้าขนาดหนึ่งร้อยกรัมทิ้งแล้วก็พยายามหลบหนีหลังจากจับกุมเธอได้เจ้าหน้าที่จึงค้นรถของเธอแล้วก็พบ ไอโฟน ที่เป็นของแจ็คคาร์เตอร์โรดเหยื่อชาวอเมริกันวัยสามสิบปีส่วนชายคนร้ายทั้งสามคนเนี่ยก็หนีไม่รอดนะคะก็ถูกจับกุมตัวได้ด้วยเช่นกันและตอนนี้ชายทั้งสามคนก็ยังคงรอต่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะตอนนี้ชายทั้งสามคนถูกควบคุมตัวอยู่เพื่อรอการพิจารณาคดีนะคะโดยทั้งสามคนได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามก็คือทำไมแอรี่ซึ่งเป็นหญิงสาวคนหนึ่งถึงเลือกที่จะชี้เป้านักท่องเที่ยวให้กับผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอไปกระทำการเช่นนั้นตามรายละเอียดจากการไต่สวนในศาลแล้วก็จากการสอบสวนของอัยการมีคำอธิบายว่า ทั้งหมดนี้คือความโลภค่ะ เธอสังเกตเห็นทรัพย์สินของพวกเขา และเธอก็กลับมาบอกให้คนรักแล้วก็พรรคพวกของเขา ไปลงมือเอาของสิ่งเหล่านั้นมาให้เธอ จะด้วยวิธีใดเธอไม่ได้บอก เธอเพียงแต่บอกว่าให้ไปเอาของนั้นมาให้เธอ นั่นจึงนำไปสู่การปล้นที่จบลงด้วยการยิงแบบเจตนาฆาตกรรมเมื่อเหยื่อต่อสู้ขัดขืน ในระหว่างการพิจารณาคดีครอบครัวของเหยื่อได้พูดถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ของพวกเขา พวกเขาบอกว่าหัวใจของเราแตกสลายเกินกว่าจะเยียวยาได้ เดบรา โรบินสัน แม่ของแคลลัมและก็เจคเนี่ยกล่าวผ่านวิดีโอลิงก์ไปยังห้องพิจารณาคดีในเม็กซิโกจากประเทศออสเตรเลีย เธอบอกว่าความเงียบงันในบ้านของเรามันดังจนทำให้ฉันหูอื้อ ไม่มีคำใดจะบรรยายความว่างเปล่า ความหนักอึ้งของความว่างเปล่าเหล่านั้นได้ ความโศกเศร้ายังคงอยู่เสมอ มันยังคงฝังอยู่ในตัวเราตอนนี้ มาร์ตินโรบินสัน พ่อของลูกชายทั้งสองคนที่ถูกฆาตกรรม ก็ได้พูดว่าเขาไม่มีวันเข้าใจเลยว่าทำไมพวกเธอต้องปล้นชายหนุ่มเหล่านี้ และเขาไม่คิดว่าโทษจำคุกเหล่านั้นมันจะยาวนานพอ ส่วนนาตาลีเวียตภรรยาม่ายของคาร์เตอร์กล่าวผ่านวิดีโอลิงก์ว่า คาร์เตอร์คือรักแท้ของฉัน เขาคือความปลอดภัยของฉันในโลกใบนี้ ชีวิตของฉันตอนนี้มันกลายเป็นฝันร้าย คดีนี้ถูกตัดสินในความผิดในมิติหลายๆด้านค่ะ มันไม่ใช่แค่การฆาตกรรมโดยตรงจากคนที่ยิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการชี้เป้าและการปล้นด้วย ส่วนหลักฐานที่ใช้ในการรวบตัวคนร้ายมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทั้งๆที่คนร้ายที่เป็นชายทั้งสามคนเนี่ยยังคงยืนยันปฏิเสธเสียงแข็งในการก่อเหตุก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง พยานเชิงบรรยายแล้วก็จากคำให้การตามรายงานคำให้การของแอรี่เนี่ยเธอได้ยอมรับในศาลว่าเธอได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดเกี่ยวกับทรัพย์สินของกลุ่มนักท่องเที่ยว เธอบอกว่าเฮ้ยพวกเขามีโทรศัพท์ดีๆแล้วก็มียางดีๆและเธอก็ยอมรับว่าเธอคือส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการชักชวนให้ผู้ก่อเหตุไปกระทำความผิด ซึ่งนั่นทำให้เธอถูกตั้งข้อหาปล้นด้วยอาวุธร้ายแรงทั้งๆที่ตัวเธอเนี่ยไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุด้วยนะคะ เธอถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง แต่ก่อนหน้านี้เธอได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างเสียงแข็งค่ะ เพราะว่าเธอไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุด้วย แต่ในที่สุดเธอก็ยอมรับผิดเพื่อแลกกับการได้รับโทษลดลงค่ะสองนอกจากนี้ตำรวจก็ยังพบการเชื่อมโยงทางนิติวิทยาศาสตร์และทางดิจิทัลในคำให้การแล้วก็หลักฐานเช่น ข้อมูลตำแหน่งจุดที่พบร่องรอยการก่อเหตุนั้นมีภาพวิดีโอจากบริเวณใกล้เคียงที่ชี้ว่าบุคคลกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยเดินหรือว่าขับรถผ่านพื้นที่ดังกล่าวในช่วงเวลาตอนที่เกิดเหตุด้วยค่ะ อันนี้เป็นคำสรุปมาจากการแถลงของอัยการนะคะสาม คำรับสารภาพบางส่วนและก็ข้อมูลจากการสอบสวนที่แฟนหรือว่าเพื่อนของแอรี่อ้างว่ามีการรับสารภาพว่าพวกเขาทำอะไรบางอย่างกับสามคน ซึ่งอัยการได้นำไปเป็นหลักฐานเชิงบรรยายสำหรับในคดีนี้ค่ะแม้ว่าในตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีพยานคนหนึ่งคนใดเห็นเหตุการณ์แล้วก็สามารถชี้ตัวเขาได้ แต่ว่าจากหลักฐานแวดล้อม แล้วก็จากคำรับสารภาพของแอรี่เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่สามารถตั้งข้อหาชายทั้งสามคนได้ค่ะสรุปในคดีนี้ก็คืออัยการไม่ได้แค่ยื่นว่าการยิงนั้นมาจากผู้ต้องหาแต่ละคนเท่านั้น แต่ชี้ว่าการกระทำของแอรี่นั้นเป็นตัวจุดชนวน หากไม่มีการชี้เป้าหรือการกระตุ้นเช่นนั้น ผู้ต้องหาชายอาจจะไม่มุ่งเป้าไปที่ชายหนุ่มทั้งสามคนในวันนั้นก็ได้ นี่คือเหตุผลที่ศาลตัดสินให้เธอได้รับโทษ หลังจากเธอยอมรับข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการปล้นอย่างรุนแรง แล้วก็เธอขอยกเลิกสิทธิ์การพิจารณาคดีแบบเต็ม ผลจากการพิจารณาคดีและบทลงโทษของแอรี่ จีเซล ซินวารายา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ถูกประกาศออกมาค่ะ เธอถูกตัดสินลงโทษจำคุกรวมแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ นอกจากนั้นเธอยังถูกปรับเป็นเงิน ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า เปโซเม็กซิกัน หรือเท่ากับ สี่พันห้าร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ หลังจากที่เธอถูกตัดสินโทษตามรายงานข่าวจากหลายสำนักบอกว่าเธอได้กล่าวขอโทษต่อครอบครัวของเหยื่อด้วย ส่วนผู้ต้องหาชายที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ลงมือยิง ตอนนี้พวกเขาก็ยังรอการพิจารณาคดีอยู่นะคะ ณ วันที่ป้าอุ้มทำคลิปนะคะ ซึ่งอัยการระบุว่ากำลังเรียกร้องโทษหนักสูงสุดสำหรับบุคคลผู้ต้องหาทั้งสามราย และก็จากการรายงานข่าวจากสำนักข่าวบางแห่งนะคะ ระบุตัวเลขโทษรวมของพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องติดคุกถึงหลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้การพิจารณาคดียังคงดำเนินต่อไปในศาลเม็กซิโกนะคะ สำหรับคดีนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากคดีนี้ได้บ้าง และจะนำไปใช้ในการป้องกันตัวได้อย่างไรนะคะ ประการแรก อย่าไว้ใจใครจนเกินไปในพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคย การเปิดใจคุยกับคนแปลกหน้ามันเป็นเรื่องปกติเมื่อเราต้องเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดน แต่ขอให้ระมัดระวังสัญญาณที่อาจจะบอกว่าคนนั้นอาจจะสังเกตหรือว่าสนใจทรัพย์สินของคุณเป็นพิเศษ เช่น จับตามอง จ้องดู หรือให้ความสนใจกับทรัพย์สิน โดยถามประมาณว่าอยากรู้อยากเห็นรายละเอียดของทรัพย์สินนั้น ในกรณีเคสนี้คือโทรศัพท์แล้วก็รถยนต์ หมายถึงยางรถยนต์นะคะ และการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนั้น จงพยายามเก็บของมีค่าซ่อนไว้ในที่มิดชิดจากสายตาผู้คนแปลกหน้าค่ะ ประการที่สองแบ่งปันแผนการเดินทางกับคนที่คุณไว้ใจได้ เช่น แจ้งเพื่อนหรือว่าญาติญาติหรือว่าครอบครัวเสมอว่าคุณจะไปที่ไหน และจะกลับเมื่อไหร่ รวมทั้งแบ่งปันแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์เวลาที่ไปตั้งแคมป์ไฟ หรือว่าไปโต้คลื่นในที่เปลี่ยวๆด้วยนะคะ เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้จุดที่พวกคุณอยู่ค่ะ ประการที่สาม อย่าดื่มสุราจนมึนเมาเมื่อคุณไปตั้งแคมป์ในพื้นที่ห่างไกล อันนี้ข้อนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าสติเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ การที่ใครสักคนจะไม่สามารถตอบสนองหรือไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อย่างทันท่วงที ทำให้เสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อได้มากขึ้น อย่ามองโลกสวยงามจนเกินไปนะคะ หากรู้สึกว่ามีคนกำลังจับจ้องมองคุณอยู่ หรือสงสัยว่ามีการติดตาม ก็ให้รีบย้ายที่ตั้งทันทีค่ะ อย่ารอจนสถานการณ์แย่ลง ควรย้ายทำเลหรือว่าไปหาที่ที่มีคนมากขึ้น เพื่อไปตั้งแคมป์ใหม่นะคะ และสุดท้ายถ้ามันจวนตัวจริงๆ หนีไปไหนไม่ทันแล้ว อย่าไปต่อสู้ขัดขืนเลยนะคะ ชีวิตเรามีค่ากว่าทรัพย์สินมากมายหลายเท่าตัวค่ะ สุดท้ายขอฝากให้คิด การเดินทางเพื่อท่องเที่ยวหรือพักผ่อนหรือการไปผจญภัย บางครั้งจะทำให้เราเพลิดเพลินกับสิ่งแปลกหูแปลกตา สิ่งสวยงาม สิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่ค่อยได้เคยพบเคยเห็นก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขด้วย และก็มีสติด้วยนะคะ เพราะสติและความระมัดระวังตัวต่างหาก ที่จะมีส่วนช่วยพาเราให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับทุกๆการแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือว่าการสมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้ป้าอุ้มขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ